แล้วมาดูบทสรุปอันสุดแสนจะเร้าใจในศึกดวลทวยเทพระหว่าง Roy กับคิม พลัง 200 ล้านเจอกับพลัง 179 ล้าน ศึกดวลที่ต้องบอกเลยว่าราชาใต้ดิน ราชาทะเลลึก combo กัดกร่อนมหาเทพ combo กัดกร่อนแบบระยำใจกัดแล้วกัดอีกกัดแบบไม่ปล่อยเลยท่านผู้ชม และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมมามันราคาถูกครับผมนี่เลยครับผมริดมาช็อปนะครับตัวตรงไว้ตรงปลอดภัยต้องริดแมนช็อปเท่านั้นนะครับผมเติมถูกกว่าเติมเองเยอะมากเลยนะครับแพ็กเกจ 3,500 บาทเนี่ยเหลือเพียงแค่ 2,759 บาทเท่านั้น พอเติมเสร็จแล้วเนี่ยจะได้แบงค์ส้มนะครับผมสามารถเอาแบงค์ส้มไปกดซื้อทุกแพ็กเกจในเกมได้เลยนะครับบอกเลยว่าเติมถูกเติมเองเยอะมากเลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับสำหรับคนที่อยากเติม มาครับแล้วเรามาดูศึกดวลแบบระยำใจศึกดวลแบบโคตรเดือดโคตรอันตรายครับตัวร้อยครับผม 6 ตัวละครนะที่ใช้ก็จะเป็นแทงท็อปมาสเตอร์ครับแฟดประกายแสงอัศวินขับเคลื่อนฟินิกแมนครับผมราชาใต้ดินแล้วก็ราชาซีฟู้ดครับทั้งฝั่งคิมครับผมโตบ้าอีกหนึ่งคนนะ179 ล้านครับนำทัพด้วยแฟดประกายแสงทั้งท็อปมาสเตอร์ครับฟินิกแมนครับอัศวินขับเคลื่อนเกียโรเกโรและก็เจ้าราชาซีฟู้ดนะครับ6ตัวละครหลักเหมือนกันเลยนะฮะแต่ว่าต่างกันที่เจ้าราชาใต้ดินนะครับผมแต่ทางฝั่งของคิมเนี่ยเป็นเจ้าเกียวโรกิโร่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเดือดจะโหดขนาดไหนนะครับผมทางฝั่ง Roy ครับแทงท็อปมาสเตอร์เลือดแบบเป็นจุดฮะแล้วมาดูใน phase ที่1นะครับผมฟินิกแมนไล่ทุ่มมาจังหวะนี้โอ้โหใส่ทางฝั่งเกียวโรกิโร่แล้วมาแล้ว ultimate skill จากทางฝั่งของราชาใต้ดิน 8 ล้าน damage ครับอีกาซานายไล่ต่อยหน้าปุ๊บปรับมาจังหวะนี้โอ้โห12 ล้าน damage ไล่โจมตีมาแล้ว ultimate skill จากทางฝั่งเกียวโรกิโร่ trade ขึ้นไปเหมือนกันด้านนี้ ulti มา8ล้าน5แสน damage ครับแล้วก็อีกาซานายไล่ต่อย trade ขึ้นมาจังหวะนี้ทางฝั่งคิมสวนมาบ้าง9ล้าน9แสน damage ครับไล่ ulti มาเต็มๆหน้าแล้วก็แฟดประกายแสงไล่ทิมมาดอกนี้ 18 ล้านครับ phase ที่ 1 มาแล้วเกียวโรกิโร่มาแล้วเกียวโรกิโร่มาแล้ว ultimate skill ปึ๊บปรับเน้นๆโอ้โห55 ล้าน damage ครับแล้วอีกาซานายไล่ต่อยอัดเป้าโอ้โห บ้าไปแล้วครับ ต่อยใส่ราชาใต้ดิน 94 ล้านครับ โอ้โห damage มันช่างแรงระยำใจซะจริงๆครับ นี่แหละครับผม damage แล้วคิมโอ้โหเกโรโดนอุ้มไปนะฮะแล้วทางท็อปมาสเตอร์แบบ skill ปาหินอัดหน้ามาจังหวะนี้โอ้โห35 ล้านครับแล้วก็เผามา 7 ล้าน damage โอ้โหไล่ทิมมาเรามาดูตรงนี้นะครับผมว่าความโหดของไอ้คิมเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนครับโอ้โหราชาทะเลลึกครับต่อยมา 90 กว่าล้านครับทางท็อปมาสเตอร์ไล่ปาหินอัดหน้า trade ขึ้นกลับมาโอ้โหจังหวะนี้ 17 ล้านครับแล้วอีกาซานายต่อยทางฝั่งแฟดประกายแสงตุบตับตุบตับรับโชคโอ้โห14 ล้าน เอามาเข้าไปเต็มๆหน้าครับด้านนี้ทางท็อปแบ็คโฮไล่เย็บมา phase ที่ 1 มาโดนอุ้มไปแล้วนะครับผมทางฝั่งคิมแกก็ยังไม่ได้มีการไล่ ulti แล้วอาทุนกับเพื่อนใช้ ultimate skill ไม่ได้มาแล้วครับผมตรงนี้มีการสวนของ Roy สวนมาจังหวะนี้29 ล้านครับผมติดกัดก่อนไปติด burn ไปอีกหนึ่งทีแล้วอีกาสนายต่อยมา50 ล้านครับ Damage อัศวินขับเคลื่อนนี่ใช้ไม่ได้นะแต่ว่าทางฝั่งของคิมเนี่ยโอ้โหราชาทะเลลึกนี่แกแบบปาด ต่อยแรงจัดครับแล้วก็ปาดหน้าเค้กมาตรงนี้โดน debuff ไปแล้วทางฝั่ง Roy ครับ Roy โดน debuff เข้าไปที่หัวเต็มๆหน้าแล้วตอนนี้คิมโดนโอ้โหดูครับกัดกร่อนครับโอ้โหตัวละ4 ล้าน6 ล้านครับโอ้โหกัดกร่อนแบบยับยับฮะทั้งเผาไหม้ทั้งกัดกร่อนนะครับผมเผาตูดแล้วก็โอ้โห เต็มเต็มหน้าเลยครับพิษเต็มเต็ม phase ที่1ไล่หมัดไล่โจมตีมาจากทางฝั่งลูกน้องลูกกีกี้ของเขาครับแล้วเทียนของเกโรเกโรไล่ทิม2รอบเราจิ้มอีก1รอบ10 ล้าน damage ครับโอ้โหกัดก่อนไป25 ล้านครับบ้าไปแล้วโอ้โหแตกหมดทีมเลยนะครับผมโดนสถานะกัดกร่อนนะกัดแล้วกัดอีกกัดแน่กัดนอนโอ้โหกัดไม่ปล่อยเลยท่านผู้ชมด้านนี้ไล่เกิดมาอีกแล้วนะครับผมทางฝั่งตรงนี้ไล่โจมตีมาจากทางฝั่งของราชาใต้ดินครับ phase ที่1มาตรงนี้โอ้โหดูครับดูความเดือดของความแรงในการกัดกร่อนนะครับพิษ combo กับเผาไหม้ฮะแล้วก็ไล่ต่อยอีกาสนาย trade คืนมาเหมือนกันด้านนี้ทางฝั่ง Roy ครับโอ้โหแล้วดูฮะเลือดของราชาทะเลลึกทางฝั่งคิมเนี่ยโอ้โหหายไปหมดเลยครับแล้วดูเลือดทางฝั่งของ Roy ครับ โอ้โหอยู่เต็มๆเน้นๆนะแล้วตรงนี้ครับผมทางฝั่งของ Roy ครับอีกาสนายไล่ต่อยหน้าแฟดประกายแสงมาหลบหลีกหลบแบบดิจิตอลแต่ไม่รอดครับโดนไปหมัดหนึ่ง18 ล้านครับโอ้โหแล้วดูครับกัดกร่อนแตกเลยครับผมโอ้โหสถานะของ Roy นี่มันแบบพิษแรงจริงๆครับ phase ที่2มาครับผมยืนแบบหลงๆยืนแบบงงๆฮะ damage skill จากทางฝั่งของราชาใต้ดินระเบิดแตกมา27 ล้านครับโอ้โหอัศวินเคลื่อนแตกไปแล้วครับอีกาสนายไล่ต่อยใส่เกโรกิโร่53 ล้านครับโอ้โหไม่ได้เล่นครับมาตรงนี้ phase ที่2ครับผมเหลือแทงท็อปมาสเตอร์กับแฟตประกาแสงแตกไปอีกรอบครับแล้วก็มาแล้วอีกหนึ่งครั้งเอาอัดเต็มเต็มหน้าโอ้โหไล่ ulti มา แล้วก็ปาดหน้าเค้กจากทางฝั่งอัศวินขับเคลื่อนปาดหน้ามา18 ล้านครับผมแตกนอนเทงเต้งไปแล้วครับแล้วมาดูตรงนี้ครับโอ้โหโอ้โหกัดกร่อนขึ้น trade ไป78 ล้านครับ เป็นล้านครับแล้ว ultimate skill มาจากฝั่งเกโรโกโร่1ที25 ล้าน damage ครับผมใน phase ที่2อะไล่ ulti มาใน phase ที่2 25 ล้าน damage แล้วฟินิกแมนทุ่มมา1ครั้ง3ล้าน9แสน damage ใส่ฟินิกแมนทางฝั่งของ Roy ครับไม่สะเทือนครับผมจังหวะนี้ทางท็อปแบ็คโฮไล่ต่อย12 ล้าน damage แล้วมาโดนกัดกร่อนเต็มๆหน้าแล้วจังหวะนี้เกโรเกโร่ ultimate skill 10 ล้านครับ โอ้โห แล้วแกซ้ำอีกรอบหนึ่งครับด้านนี้ปึ๊บปรับมา5 target นวดนวดนวดโอ้โห33 ล้านครับ แม่ แล้วดูทางท็อปมาสเตอร์ของทั้งสองฝั่งทั้งคิมกับทั้ง Roy ครับ ยังยืนสง่าอยู่แล้วตรงนี้โอ้โหต่อยหน้ามันหนึ่งทีครับแล้วมาอีกแล้วครับผมนี่ฮะราชาใต้ดินตัวร้ายครับตัวร้ายตัวดีโอ้โหนอนเทงเต้งครับอีกาสนายไล่ต่อยอัดหน้าแทงท็อปมาสเตอร์48 ล้าน damage โอ้โห เลือดม่วงแทบจะหายไปหมดเลยฮะ48 ล้านครับผมหลบไม่ได้ครับแล้วก็แทงท็อปมาสเตอร์ทางฝั่งคิมอัดหน้าลอยจังหวะนี้23 ล้าน damage ครับขึ้นมาก่อนมีฮิวเลือดเด้งเลือดนิดนึงฮะจาก passive ของ skill ครับแล้วมาอีกแล้วครับราชาใต้ดินครับผมยังไม่ตายครับเอาละครับด้านนี้ฟิลิกแมนไล่ทุ่มมาจังหวะนี้โอ้โหนี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเน้นๆกันไปโอ้โหคิม แล้วก็มาแล้วครับมา ใส่หน้ามา เน้นๆครับ ไล่เอ็นเวสกิลมาอีกหนึ่งครั้งครับผมโอ้โหราชาใต้ดินครับยาวๆครับผมโยนดาบยาวๆโยนดาบแบบตึงๆโยนอีกแล้วครับมันโยนไม่หยุดจริงๆครับผมโอ้โหกัดไม่ปล่อยอะโยนแล้วโยนอีกโยนแล้วโยนอีกโอ้โหโดนนวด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 แล้วก็เรียบร้อยครับ ปิดเกมไปเลยครับผมตั้งฝั่ง Roy ครับพลัง200 ล้านปิดเกมไปแล้วครับผมชนะพลัง179 ล้านทางฝั่งคิมแพ้ไปครับ โอ้โหมันนวดไม่ปล่อยจริงๆครับไอ้คนนี้และนี่แหละครับผมก็เป็นศึกดวลทวยเทพครับผมประจำสัปดาห์นี้ครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ